สวัสดีครับ คลิปนี้จะพามาเที่ยวชม วัดศรีชุมนะครับ อยู่ในเขตอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยนะครับผม นี่นะครับยังหลงเหลือพระพุทธรูปใหญ่นะครับ อยู่ใน โบสถ์นะครับ วัดศรีชุม อีกหนึ่งวัดนะครับสวยและเป็นไฮไลท์ที่ห้ามพลาดเมื่อไปสุโขทัย ที่นี่ตั้งอยู่ในอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย วัดแห่งนี้เป็นที่ประดิษฐาน พระพุทธรูปปั้นปางมารวิชัยขนาดใหญ่คือ พระพุทธ อัจนะนะฮะ คือ พระพุทธรูปนี้นะครับ ดูรอบๆ เดี๋ยวลองชมจุดใหม่นะครับ นี่จะเข้ามาภายใน พระพุทธรูปอัจนะประดิษฐานภายในวิหารสี่เหลี่ยม คล้ายมณฑป แต่ส่วนหลังคาได้พังทลายลง มาแล้วเหลือเพียงผนังสี่ด้านเท่านั้น นี่นะครับผนังยังเหลืออยู่นะ โดยมีช่องทางผนังด้านใต้ ให้คนสามารถเดินเข้าไปเยี่ยมชมภายในได้ และที่นี่ยังมีเรื่องราวของพระ ตำนาน พระพุทธรูปพูดได้อีกด้วย เดี๋ยวดูภาพ ดูภาพอื่นบ้างนะครับ นี่นะครับอยู่ภายนอก มีป้ายนะครับผม ปฏิบัติตามป้ายด้วยนะครับ มันมี ป้ายเตือน ป้ายแบบแนะนำนะครับ ตั้งอยู่ที่ถนนจรดวิถีถ่อง ตำบลเมืองเก่า อำเภอเมือง จังหวัดสุโขทัย เปิดให้ชมตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะครับผม สามารถ ปั่นจักรยานชมรอบๆได้นะครับ ขอบคุณข้อมูล ดีๆจากสื่อออนไลน์นะครับผม แล้วก็รูปภาพจากเจ้าของภาพ ที่ลงไว้ด้วยนะครับ เห็นคลิปนี้ถ้าเกิดว่าชอบ ก็สามารถ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดคอมเมนต์ให้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ